สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon โฟร์ กับรถที่มีชื่อว่า Dodge Charger นะคันนี้เห็นรถเก่าๆแบบนี้นี่เป็น American Muscle Car ตัวเดอะเลยนะ ที่แบบว่าโด่งดังมากนะครับไม่ใช่รถปูดสารแหน่แต่อย่างใดนะ ใครเรียกผิดนี่พี่ดอมตบคว่ำเลยนะเว้ย นี่รถพี่ดอมนะรู้จักไหมโดมินิกโทเลโตอ่ะอ่าโทเลโตที่เป็นไอติมโคนนะนะทุยอันนั้นคอนเนตโตเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้ารถคันนี้นี่จะแต่งออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ แน่นอนว่าเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นรถสีดำแน่นอน ให้มันเป็นตามแบบฉบับของพี่ดอมนะ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูรถเดิมๆกันก่อนดีกว่า นี่ดูการเปิดไฟเขาซะก่อนฮะไม่ธรรมดาเห็นไหมมีฝาเปิดปิดด้วยนะ ถ้าเปิดไฟเสร็จปุ๊บไฟก็จะโผล่ออกมา ถ้าปิดไว้มันก็จะเห็นโลโก้ Dodge Charger อันนี้มาดูเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ก็เป็นแบบว่า hemi Head สี่สองหก หลายคนสงสัยกันนะว่า hemi นี่มันคืออะไร เห็นมีอยู่ในเครื่องยนต์ของ Dodge หลายคันแล้ว hemi เนี่ยเขามีที่มาจากว่า hemispherical นะ มันแปลได้ว่าเป็นครึ่งทรงกลมหรือว่าโดมนั่นเอง และสาเหตุที่เขาเรียกว่า hemi เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาวางให้วาล์วไอดีกับไอเสียในห้องเผาไหม้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกันกลายเป็นครึ่งวงกลมหรือว่ารูปโดมนั่นเอง เขาหล่อมากเลยฮะ โดมปกรณ์ลำทุยอ้าวมาดูฝากระโปรงท้ายกัน โอ้โห มาเป็นภาพปิกนิกเลยนะ กระโปรงท้าย ก็รถคันใหญ่ๆมีพื้นที่เก็บให้นิดเดียวเอง ทีนี้เราก็จะมาดูตรงส่วนของ cockpit กันฮะ แน่นอนว่ารถเก่าแก่มากคันนี้นี่ห้าสิบปี up แล้วนะ ถ้าเกิดออกปีหกเก้านี่ก็น่าจะห้าสิบพอดีนะ ถ้าเราไม่ผิด แล้วก็ไม้ที่ท่านเห็นนี่นะเป็นไม้ที่ตัดมาจากต้นตะเคียนนะ ที่เห็นสีซีดๆอย่างนี้นี่เนื่องจากว่านางตะเคียนกำลังแต่งหน้าอยู่นะ แต่งไม่เสร็จก็ดึงมาเลยนะ เอามาทำเป็นรถ ไม่ใช่ละ ใครเชื่อก็บ้าแล้วนี้ <laughs> ทุกวันนี้ยังหาตัวตนของตัวเองไม่เจอฮะ ตกลงช่องเราจะมีสาระหรือว่าไร้สาระดีนะ นึกไม่ออก เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เออ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ฟังกันหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะ มา ทดลองฟังเสียงกันหน่อย อืม เสียงดุๆแบบนี้ รอตไวเลอร์หลบซ้าย อาเซเชียนหลบขวา ไดโนเสาร์เดินหน้า ข้าคือ Dodge Charger ฉายาใหม่ ตั้งให้เรียบร้อย หล่อวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียว อ่า ก็ดูแสงยามเย็นนะฮะ พระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรถให้เป็นสีดำกันดีกว่านะ อ่า จะได้เหมือนพี่ดอม Dodge Charger มันต้องดำๆเข้มๆเท่ๆ ว่าแต่มันมีแต่ดำแดงเหรอ มันอันนี้เขียว อันนี้ฟ้า มีฟ้าสวยดี สีฟ้าอ่อน น้ำเงิน เทา ขาว เออ ถ้าสีดำมันมีแต่ดำแดงอะ มันมี อาร์ ที ด้านหลังอะ ให้มันไม่มีได้ไหม นี่ตั้งแบบ normal ไปเลย สีดำทั้งคัน ดำล้วนๆ ไม่มีขาวผสม จัดไปฮะ วันนี้เราจะเอาไปวิ่งแข่งในรายการ Chevolet วี เอส Dodge นะ อันนี้เป็นรถ Dodge เดี๋ยวเราต้องตั้งให้มันเป็น เอส วัน ก่อน เพราะเขาต้องการ Chevolet หรือไม่ก็เป็น Dodge ที่อยู่ในคลาส เอส วัน อ่า เอส วัน ตัวนี้ สองดาวเองเหรอ เป็นรถแต่งแบบการันตีสองดาวฮะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปแหกโค้งหรือเปล่านะ อ่า จัดไปละ ชุดแต่งแบบสองดาว มา เดี๋ยวมาโชว์ตัวกันหน่อย ไอ้ยะ พอใส่สีดำเข้าไปแล้วโคตรหล่อ แสงนี่เงาวับเงาวับเลย ต้นไม้เป็นต้นไม้ แสงแดดเป็นแสงแดด ก้อนเมฆเป็นก้อนเมฆ อื้อหือ เห็นชัดเจนเลยนะ ตัวรถเป็นยังไง ซุปเปอร์ชาร์จนี่สั่นรอแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป ที่เราจะมาแข่งกันนะ เป็นรายการที่มีชื่อว่า Battle of the Band นะ มาดูซิ เขาต้องการรถ Chevolet วี เอส Dodge ใช้ได้แค่สองยี่ห้อนี้ในคลาส เอส วัน เท่านั้นนะ ไป รถเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกัน นี่ ขอส่ง Chevolet Camaro ไปเป็นหน่วยกล้าตายก่อนคันแรก ไปลองสนามก่อนว่าด่านแรกจะออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้นี่ก็ไม่ได้ลองขับมาก่อนเลยนะ แต่งเสร็จปุ๊บเอามาแข่งเลย ก็เดี๋ยวมาดูฮะว่ามันจะเละพินาศแค่ไหน ด่านจะขับยากหรือเปล่า เนื่องจากว่ามันเป็น muscle car แล้วมันยังให้มาลงทางลูกรังด้วยนะ เอามาเดี๋ยวก็รู้มันจะเป็นยังไง เริ่มเปิดตัวกันที่อันดับแปดขึ้นมาเป็นอันดับหกฮะ แซงมาสองคัน โอ้โค้ง โค้งอ่อนๆพอไปได้ จูบตูดไวเปอร์ไปเบาๆทีนึง อ้าว เบียดออกขวา อาร์ม สี่หนึ่งแปด แหมขับเกะกะจริงๆ อ่า ถนนแคบ ค่อยๆเลาะไปฮะ ตอนนี้ตามที่หนึ่งอยู่แค่คันเดียวนะ มันต้องตามแค่คันเดียวดิ ที่หนึ่งมันมีสองคันได้ไง นี่ โอ้ย แหกโค้ง เริ่มมีโค้งหนักๆขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร พอไปได้อยู่ เฮ้ย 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 ใครจะเบียดทางซ้ายเมื่อกี้ โค้งหน้าหนักหน่วงฮะ เบรกกันล้อฟรี โอ้โห รถกระบะ กระบะแซงอ่ะ อ่ะ แซงกระบะคืน มา ไม่ได้แอบพี่หรอกไอ้น้อง ลงทางฝุ่นแล้ว นี่ ไปได้อยู่คันนี้ ลงทางลูกรังนี่ยังถือว่าเอาอยู่นะ รถไม่ได้หนักอะไรมาก จูนมาแล้วเรียบร้อย เป็นคลาส เอส วัน โขกไปเบาๆ ขอบยังเอาอยู่ เอาละที่หนึ่งโดนตามติดแล้วฮะ อีกแค่นิดเดียว ที่หนึ่งจะไปไหน เอาตูดมามอบซะดีๆ มา เริ่มมาละ เฮ้ยเหาะ โอ้โห Chevolet คอเวต แสง แหกโค้ง กำลังจะไปได้สวย เพิ่งจะแซงไปได้แป๊บเดียว ล่วงไปอยู่ที่สองเหมือนเดิม อ่า ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด มีแต่ทางตรงนะ โอ้โห โอ้โห ลงทางลูกรัง โอ้โห เปิดชนเลยครับ เปิดปุ๊บชนปั๊บ เอาแซง เรียบร้อย โดน ทางโค้งเสร็จพี่น้อง แหมกินเงียบๆ เหาะเอียงๆหน่อยเดียว ลงน้ำตูม ขึ้นมา ตูม ลงน้ำอีกรอบ อืม เริ่มทิ้งละ เริ่มทิ้งละ โอ้โห โดนน้ำอีกนิดนึงฮะ รถหรูๆ พังหมดทีนี้ เอามาโดดเล่นซะงั้น ไปละ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกนิดเดียว อีกสองโค้งเท่านั้น จะถึงเส้นชัยแล้ว อ้าว ยังไปได้สวยอยู่ ไปได้สวยอยู่ คู่แข่งตอนนี้หายหมดแล้วฮะ เอาแล้ว เส้นชัยอยู่แค่ด้านหน้า เข้าเส้นชัยไปแล้วเรียบร้อย รอบแรกก็ผ่านไปได้แบบสบายๆกับเชฟวี่แคมเบโลปีหนึ่งห้านะ โอ้โห ตัวที่สองก็เป็นคอเวต ปีหนึ่งห้าเหมือนกัน ปีเดียวกันเลย Chevolet เหมือนกันด้วย แต่ของเรามันฝีมือกว่าว่ะไอ้น้อง โอ้โห ดู คลีนเลสซิ่ง ห้าห้าห้า เลขเงินโคตรสวย อ่า อัพเวล เอาละครับ เข้าสู่สนามที่สอง เรามาต่อด้วยเชฟวี่คอเวต ตัว แซด ศูนย์ หก ปีหนึ่งห้านะตัวนี้ แหมโฉมใหม่ล่าสุดเลยทีเดียว แต่รู้สึกจะมี minor change ไปแล้วเรียบร้อยนะ อ่า มาเจอกันที่ด่านแข่งขัน หนองน้ำ ฝนตกด้วยด่านนี้ไม่ธรรมดา จะออกมาเละแค่ไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกัน เอามา โอ้โห เอส ยู วี ก็ยังมาด่านนี้สโนดิวนะ เอา เอส ยู วี มาทำมะเขืออะไรวะเนี่ย เอาละ เอาละ รถออกตัวอย่างรวดเร็ว โอ้โห แซงคู่แข่งกันได้แบบว่า ชิวๆเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าคันนี้นี่ไวมาก แป๊บเดียวขึ้นมาอยู่ที่สามละ โอ้โห โค้งนี้กระแทกไปเต็มๆ อะไรยังพอไถได้ ไถมา ค่อยๆไถมา รถมันแรงไปหน่อย แต่ก็พอวิ่งได้ อ้าว ไป เพาะ ลอยนิดเดียว กำลังสวย แล้วก็ดิฟดิฟไป ดิฟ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  เออ นั่นแหละ ค่อยๆ ค่อยๆไป โอ้ย เกือบชน เฮ้ย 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 แตะไปนิดหน่อยฮะ แต่ก็ยังไม่เป็นไร นี่อีกโค้งหนึ่ง ตู้ไปเต็มๆ ยังพอสวยงามอยู่ ผ่านโค้ง อ่า ผ่านโค้งได้แบบสบายๆ ตูดปัด เกือบต้นไม้ ทางนี้ทางนี้ ค่อยๆผ่อน อุ้ย อุ้ย หางเฉียวไปนิดเดียว เกือบไปแล้ว เกือบเลย checkpoint เลยทีนี้งานงอกเลยนะ อ้าว มาแล้ว แป๊บๆก็จะครึ่งทางละ เรียบร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นำคู่แข่งขาดลอย คันนี้แม่งของจริงอ่ะ คือขับดีมาก โอเคเลยนะ อ่า ผ่านมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงลงทางฝุ่นอยู่นะ ด่านนี้รู้สึกว่าทางฝุ่นเยอะมาก บวกกับฝนตกด้วยนี่ลื่นกระจาย โอ้ ทางตรงค่อนข้างจะยาว สบายหน่อย เอาละ เอาละ โค้งเริ่มมา โค้งเริ่มมา อ่า เข้าโค้งยังได้อยู่ อีกโค้ง อีกโค้ง เฮ้ย โค้งลงเนินด้วย อันตราย อันตราย เอาละ เข้าถนนใหญ่ เส้นชัยอยู่แค่ด้านหน้า เข้าเส้นชัยเรียบร้อย เฮ้ย รอบที่สองนี่มาแบบสบายๆ โอ้โห ที่หนึ่งสองสามนี่คอเวตล้วน ปีหนึ่งห้าเหมือนกันหมดเลยด้วย ชุมนุมคอเวตนะ เมื่อคอเวตมารวมตัวกัน หนึ่งสองสามไล่กันเลย ตัดมาที่คันสุดท้ายฮะ คันนี้คือ Dodge Charger อาร์ ที เครื่อง hemi ที่เราได้นำเสนอกันไปตอนแรกนั่นเอง มาละ รถพี่ดอม รถพี่ดอมได้ออกโรงแล้วงานนี้ เนื่องจากมันเป็นรถเก่าฮะ เก็บไว้คันสุดท้ายเลย เพราะว่าต้องขับยากแน่นอน รถมันเก่าฮะ มาเดี๋ยวมาลองลุยกัน เอาละครับ รถพี่ดอมมาแล้วฮะ จังหวะนี้ ออกตัวก็แอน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 แล้ว อ่าปรับเซตมาเรียบร้อย อัตราเร่งอย่างดี รู้สึกว่าจะเป็นขับสี่แล้วด้วย อ่าขึ้นมาเป็น เดี๋ยวล่วงล่วงล่วงโอ้โหคอเวตคอเวตสโนดิวเกเรเนี่ย อ้าวใครดันตูดกูอีกวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเข้าข้างทางไม่เป็นไรกู้กลับมาได้ เหาะเสียหลักมาบตูดชนกระเด็น เต็มเต็มเลยฮะ เอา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 ปัดปัด อ่าใช้ตูดปัดให้เป็นประโยชน์ นี่ เอาตูดชนมันเอาตูดยัดหน้ามัน เรียบร้อยสวยขึ้นมาที่สามละ ค่อยๆไปค่อยๆไล่ ขึ้นถนน อ่า วิ่งบนถนนนี่รู้สึกว่าเลี้ยวไม่ค่อยไปเลยฮะ อยู่ทางลูกรังนี่จะเลี้ยวเลี้ยวดีกว่านะ โอ้ยชน อาศัยสไลด์เอา เอาละขึ้นมาที่สอง แซงที่หนึ่งขึ้นมาเป็นที่หนึ่งครับ แหมที่สองก็ยังเป็นคอเวตเหมือนเดิม คอเวตที่มันรถดีจริงๆนะ แหม การแข่งขัน Chevolet วี เอส Dodge รู้เลยว่าพี่เซนอวยรถชาติไหนเอ้ยอวยรถค่ายไหนมากกว่ากัน จริงๆชอบฟอร์ดมากที่สุดนะถ้าเป็นรถตระกูล muscle car ลองมาก็จะเป็น Chevolet แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Dodge เลย โอ้ย เบรกแทบหยุดอะเจอโค้งทีลำบากเหลือเกิน เอาแล้ว คือถนนใหญ่ อันนี้เป็นการวิ่งรอบที่สอง การแข่งก็มีหมอกอ่อนๆนะ พอให้ลุ้น ลงทางลูกรังอีกรอบโอ้โหชนที่เดิมเป๊ะเลย สี่ มา เข้าเส้นชัยรอบที่สามละ ค่อยๆไปต้องค่อยๆไป ไหนๆคู่แข่งก็ไล่เราไม่ทันแล้วเนี่ย รถคุมยากอยู่นะ นี่ขนาดปรับจูนรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นขับสี่แล้วนะ แต่เดิมรถเดิมๆขับสองโอ้โหโคตรจะปัด นี่เกือบไปเกือบไป ตูดเฉียวไปนิดเดียว เกือบรู้ละ อ่า เริ่มคุมรถอยู่แล้วทีนี้ ไม่ ตูดปัดอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูดลูดขึ้นถนนละ ตอนนี้นี่ท้ายยับเยินหมดแล้วฮะ ชนกันซับแบบ เยินหมดเลยอ่ะ หมดความหล่อแล้วอ่ะ ท้ายรถเราอ่ะ เอาแล้ว เข้าเส้นชัยแล้ว วู้ฮู้ ที่หนึ่ง สบายมาก นั่นไง คอเวตก็ยังคงยังคงครองตำแหน่งที่สองกับที่สามอยู่นะ ยังไม่ยอมล่วงไปไหน จบจ้ะ การแข่งขันนี้ แจกรถมาหนึ่งคัน โนวาหกเก้า Forza Edition ด้วย โนวารถอะไรวะ ได้เงินอีก สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ได้อีก หมื่นห้าพัน ปลดล็อกนะ โอเค ได้ตังค์ เป็นไง รถพี่ดอม ไม่ได้ขับยากอย่างที่คิดนะ แต่ชอบคอเวตมากเลย feeling Corvette คือขับดีที่สุดแล้วอะ คันนี้ก็ยังถือว่ายังยากไปอยู่นะ อ่า เรียบร้อย รับ wheel spin รับเลเวล จบไปแล้วหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะฮะ แล้วก็ได้เวลา free roam เอารถไปซิ่งเล่นซะหน่อยดีกว่า จริงๆเนี่ย คันนี้ไม่ใช่รถที่เราแต่งขึ้นมาเองนะ เป็นรถที่เราใช้ preset ของคนอื่นเขาแต่งมาให้นะฮะ แล้วก็มาติดในรถเรา มาลองใช้ดู มันก็ถือว่าโอเคนะ preset ยังพอขับได้อยู่ ถ้าขับไม่ได้บอกว่าปัดกระจายอย่างนี้นี่จะไม่ work เลย ซึ่งส่วนใหญ่รถ muscle car จะเป็นแบบนั้น ไหนๆก็ไหนๆละ เอา Dodge Charger มาซิ่งทั้งที รถบ้าพลังแบบนี้ต้องเอาไปแข่ง drag ฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปแข่ง drag เดี๋ยวขอไปเซตใหม่อีกสักรอบนึงก่อน เพื่อให้มันพร้อมสำหรับ อะไรเนี่ย รถใหม่ นี่เลย เอส สอง เก้าสี่ห้า จัดไป คันนี้แหละเด็ดแน่นอน อ่า ซื้อไป เจ็ดพัน กว่า อื้อหือ ชุดแต่งใหม่ฮะ รอบนี้ สเกิร์ตนี่ยาวยิ่งขึ้น ล้อก็เปลี่ยนใหม่ อ่า มา เข้าสู่การแข่งขัน The Juggernaut Muscle Car ล้วนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถเราจะวิ่งได้เท่าไหร่ เอาแล้วจ้าออกตัว ผูไปเกียร์สาม โอ้โห พุ่งมาสองร้อยแล้วตอนนี้ ภายในเวลารวดเร็ว สับขึ้นเกียร์ห้า สามร้อยละ สามร้อย โอ้โห แรงจี๊ด ข้างหลังนี่ตามกันไม่ทันแล้ว อ้าว สามร้อยหกสิบ ทางตรงยาวทางตรงยาว จะสี่ร้อยแล้วจะสี่ร้อยแล้ว อีกนิดเดียวเฮ้ยทางโค้ง จบเลย โอ้โอ้เกือบแหกโค้ง แหมอีกนิดเดียวเท่านั้น จะได้อยู่แล้วเชียว อ่า วิ่งได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบกว่านะเกือบเกือบสี่ร้อย แต่ก็ยังเข้าที่หนึ่งอยู่ดีแหมแข่งแดกก็ไม่มีอะไรมากสับเกียร์วิ่งอย่างเดียวชิวๆ อ่า เก๊กหน่อยเก๊กหน่อย รับเงินสบายๆ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการ Subscribe แล้วก็กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไปละขอตัวไปซิ่งรถต่อละบ๊ายบายวู้ฮู้
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul.
เงาวับเงาวับ
Touchdown at Heathrow, D P and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek, yo. Need to get go with an extremely deep C six midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them.